สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง แบตโหลดเตี้ยครับผมโอ้โหบอกนะครับว่านี่เป็นช่องใหม่ของผมนะครับที่ พี่เอสลมเก้าแล้วก็พี่เหลือเฟือชาแนลแต่งตั้งให้นะครับแบตโหลดเตี้ยนะฮะก็อาจจะสไตล์แบบเตี้ยๆต่ำๆเหมือนผมนะฮะ วันนี้นะฮะผมจะมา ตัดผมให้เพื่อนครับผมตอนนี้เราอยู่กับช่องนายพลังกรนะฮะ
ครับก็
ก็ฝากติดตามด้วยนะครับอันนี้ก็คือจะมาตัดผมล้างซวยนะฮะ
จะมาตัดผมนะครับตอนนี้ผมยาวแล้วไม่มีตังค์ตัดก็มาหาแบตครับมาหาช่องช่องไหนช่องไหน
เดี๋ยว แบตโหลดเตี้ยฮะ
แบตโหลดเตี้ยเพราะดีเขาเป็นช่างตัดผมนะครับ
ครับผม อ่า
เราก็เลยมาอาศัยเขาตัดฟรี นะครับใครที่อยู่ใกล้ๆแถวนี้แถวพัทยา
มาตัด
ซอยมัธยาเรียนี่ครับ
อ่า
เชิญมาบริการตัดผมฟรีได้ครับ
ไอ
บริการฟรี
อ๋อฟรี
ฟรีก่อนเดือนหนึ่ง
ฟรีก่อนเดือนหนึ่งฮะ
ถ้าลูกค้าเยอะก็คิดตังค์ไป
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวไปดูว่า
นะครับ
ตัดผมเป็นยังไงบ้างฝีมือผมโอเคครับ
นะครับ โอ้โห ทำไมเครื่องมือช่างเนี่ยทำไมเก้าอี้ทำไมเตี้ยจังครับนี่
อ้าว ก็ช่างก็ชื่อก็บอกอยู่ว่าแบตโหลดเตี้ย
อ๋อ
อะไรมันก็ต้องเตี้ยๆทั้งนั้นแหละมึงจะตัดหรือไม่ตัด
อ๋อตัดครับผม ครับครับช่างครับจะรีบไปเดี๋ยวนี้แหละครับ
อย่าเรื่องเยอะเข้ามาน้อง
โอเคครับผม
โอ้โหครับสภาพทรงผม เฮ้ยจะเป็นหัวมันล้านจังวะ นี่ฮะทรงผมทรงนี้นะฮะ ผมจะลองตัดดูนะครับว่าจะออกมาเป็นยังไงครับผมหันหน้ามามองกล้องนะครับผม โอ้โห โอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยครับครับผมก่อนอื่น ก่อนที่เราจะตัดผมเราต้องทำผมให้มันชุ่มก่อนนะครับเพื่อการตัดที่ง่ายครับผม
พอยังไม่สัตว์
ยังยังยังไม่ได้ที่เลย
พอได้แล้วมั้งสัตว์
เอา อะไรวะฉีดสเปรย์ใส่น้ำ เดินหนีช่างอย่างนี้ไม่ใช่แล้วเนี่ย นะ โอ้โห
พอใจยังไอ้สัตว์
โอเคน่าจะพอแล้วแหละถ้าขนาดนี้มา ก่อนอื่นนะครับผมเราก็จะ โอ้โหอาบน้ำมาปะเนี่ยโอ้โหอาบน้ำมาปะเนี่ยมึงอาบน้ำมาเหรอเนี่ย
อันนี้ประชดครับประชด
อ๋อมาชดกู
ประชดช่าง
โอ้โหโอเคครับผม
ช่างฉีดน้ำเยอะเกินครับ นี่ถ้าได้สบู่ก็ดีนะครับนี่ จะได้อาบน้ำเลย
สไตล์ผมตัดนะครับไม่ต้องเหมือนใครครับผมเป็นตัวของตัวเองครับผมหัวล้านๆเงี้ยตัดง่ายครับผม
จะง่ายครับ
นี่คือ ฝีมือตัดผมของผมเองฮะ ไม่ได้ตัดมานานมากแล้วครับฝีมืออาจจะยังแบบ มืออาชีพอยู่เหมือนเดิมนี่ อาจจะดูดีหน่อยหรือว่าดูไม่ดูดีก็ว่าไปครับผมแต่ว่า ก็ถือว่าโอเค เออตัดเสร็จแล้วครับผมโหยืนกันขาแข็งเลยอย่าขาแข็งเลยว่าง่ายนะฮะ เป็นไงบ้างการตัดผมกับผมเป็นไงบ้าง
ถือว่าสุดยอดนะครับ ทรงผมก็ตัดสวยนะครับ
สบายนะ
สบายสบายหัวเลยครับ
นะ หันข้างหันข้างนะหันข้างโยกกล้องหน่อย เอ้ยหันฝั่งโน้นนะนี่
เนี่ยครับ
เป็นไง
เป็นไงครับ
เดี๋ยวตัดรูปนะครับ before และ after ให้ดูนะครับว่าโอ้โห ตอนนี้ตอนมาตัดแรกๆเนี่ยโอ้โหผมยุ่งแบบ ระยุงระยางเขาเรียกอะไรระยงระยางก็ไม่รู้นะ
ครับ
โอ้โหยิงเป็นคนหมอยเลยฮะเนี่ยพอตัดเสร็จปุ๊บก็เป็นผู้เป็นคนมากขึ้นนะฮะ อันนี้เพราะว่า นะเครียดใช่ไหม
เครียด
เอออย่ามาตัดผมผ่อนคลาย
แล้วก็ ตัดผมล้างซวย
ล้างซวยให้หล่อขึ้นเป็นผู้เป็นคนนะฮะไม่ได้เจอผมสามเดือนนะฮะเพราะว่าเข้าภาษากันนะฮะ
ภาษา
นะ ใกล้ครบแล้วเนี่ยพวกเรา
ใกล้ครบแล้ว
ใกล้ครบสามขวดแล้วเนี่ย
ใกล้ครบแล้วสามขวดเนี่ย
<laughs> นะฮะก็ฝากทุกคนด้วยนะครับว่า จะมีคลิปอะไรใหม่ๆนะฮะเพราะวันนี้ก็เป็นวันธรรมดาแบบสบายๆนะฮะมาตัดผมให้เพื่อนเฉยๆนะฮะ
ครับ
ก็ไม่มีอะไรมากครับก็ขอฝากติดตามช่องด้วยนะครับผมแบตโหลดเตี้ยนะฮะเป็นช่องใหม่ของผมนะฮะ แล้วก็ เดี๋ยวมีคลิปใหม่ๆให้ดูแน่นอนนะฮะก็ฝากกดติดตามแล้วก็ช่อง
ช่องนายพลังกรด้วยนะครับฝากติดตามเป็นช่องโมเดลรถตุ๊กๆนะครับอาจจะมีแซมแซมเที่ยวเที่ยวบ้างนะครับ
อ่า
แต่ว่าหลักๆก็จะเป็นเรื่องของโมเดลครับ
อ่า
ฝากอุดหนุนกันด้วยครับ
ถ้าใครสนใจก็ติดต่อไปเลยครับช่องนายพลังกรมีรถตุ๊กๆโมเดลจำหน่ายนะฮะเป็นงาน freehand ทำแขนเดียวครับผม
เป็นแขนเดียวครับสู้สู้ชีวิต
อ่าแต่แขนเดียวแล้วก็ใช้ตีนทำด้วยฮะตีนทำปึ๊บปึ๊บปึ๊บด้วยนะฮะ
ใช้ใช้เท้าด้วยเพราะว่าไม่ยอมแพ้
เออนะฮะ
ไม่ไม่ขอเงินบริจาคนะครับไม่เอาไม่เอาเอาความสามารถมาแลกเปลี่ยนกันดีกว่าเพราะ
ไม่ขอเงินบริจาค อ่า ครับคนพิการไม่ต้องการความเห็นใจ
ไม่ต้องไม่ต้องการของสาร
ไม่ต้องการความสงสารต้องการโน้ตบุ๊ก
แต่ว่า ซื้อ <laughs> ได้ก็ดีครับ
เอาโน้ตบุ๊กทำอะไรตัดต่อคลิปอ๋อเครื่องเก่าไม่ดี
เอาตัดต่อคลิปแต่ได้ให้แบบ แฟนๆได้ดูกัน
อ๋อ
ถ้าได้ก็ดีถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายจ้าเดี๋ยวไปตัด
บ๊ายบาย
เดี๋ยวหลังหลังกล้องนี่ตัดคนใหม่ต่อนะฮะ <laughs> หยอกหยอกหยอกโอเคไว้เจอกันครับ